สวัสดีนักเรียนชั้นป สองทับหนึ่ง ทุกคนนะคะ เราเจอกันอีกแล้วกับคาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูว่านนะคะสำหรับภาษาไทยวันนี้เนี่ยเราจะมีการเก็บคะแนน แต่คุณครูเนี่ยจะเก็บคะแนนในเรื่องของการผันวรรณยุกต์นะคะ หรือไตรยางศ์นั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยเรียนผ่านกันมาแล้ว แต่ก่อนที่ครูจะเก็บคะแนนโดยการทำแบบทดสอบเนี่ย เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะคะ ศึกษาหรือทบทวนเรื่องนี้เนี่ยจากคลิปวิดีโอ ซึ่งการผันวรรณยุกต์เนี่ยจำได้ไหมเอ่ย จะมีทั้งหมด สาม เสียงใช่ไหมคะ ก็คืออักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ อักษรสูงมีอะไรบ้าง จำได้ไหมที่ครูให้นักเรียนท่อง ไข่ขวดฉิ่งฐานถุงผึ้งฝาศาลาฤาษีเสือหีบ นั่นเองนะคะ ส่วนอักษรกลางนะคะ จำได้ไหมมีอะไรบ้าง ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ดอชฎาและตอประตักนั่นเองนะคะ ส่วนอักษรต่ำมีอะไรบ้างเอ่ย จำได้ไหม อ่ะ ฮูกทองแฟบใช่ไหมคะ มนโทซื้อภาพธงชาติ คนเฒ่าพิงเชอเคาะระฆังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยศึกษาเนื้อหาในเรื่องของการผันวรรณยุกต์ ว่าอักษรกลางเนี่ยสามารถผันได้กี่เสียง อักษรสูง อักษรต่ำผันได้กี่เสียง จากคลิปวิดีโอที่ครูจะให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ แล้วไปทำแบบทดสอบเพื่อเก็บคะแนน สิบ ข้อ หลังจากที่นักเรียนทำแบบทดสอบเสร็จแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปนะคะ หน้าที่เป็นสรุปคะแนนแล้วส่งมาให้ครูดูใต้ลิงก์นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเนื้อหาของในเรื่องของการผันวรรณยุกต์หรือไตรยางศ์และทำแบบทดสอบเพื่อเก็บคะแนนกันเลยค่ะ
สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำ อักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูง อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลาง อักษรกลางนั้นมีเก้าตัว ไก่จิกเด็กตาย เด็กตาย บนปากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำ สามหมวดรวมกันพยัญชนะสี่สิบสี่ตัว สามหมวดรวมกันพยัญชนะสี่สิบสี่ตัว
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีเรื่องอักษรกลางมาฝากน้องๆด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ อักษรกลางมีทั้งหมดเก้าตัว ประกอบด้วยพยัญชนะกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง เรามาดูตัวอย่างคำที่เป็นอักษรกลางกันนะครับ เริ่มจากกอไก่ เช่น ไก่ จอจาน เช่น จิก ดอเด็ก เช่น เด็ก ตอเต่า เช่น เต่า ดอชฎา เช่น ชฎา ตอปะตัก เช่น ปะตัก บอใบไม้ เช่น บิน ปอปลา เช่น ปาก ออ่าง เช่น โอ่ง เมื่อรู้ว่าพยัญชนะอักษรกลางประกอบด้วยอะไรบ้างแล้ว เรามาดูกันนะครับว่าถ้านำอักษรกลางไปผันจะผันได้อย่างไร แต่ก่อนที่จะไปดูการผัน น้องๆตอบได้ไหมครับว่าวรรณยุกต์มีกี่รูป กี่เสียง มาดูเฉลยกันนะครับว่าตอบถูกหรือเปล่า วรรณยุกต์มีทั้งหมดสี่รูปคือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา ส่วนเสียงมีทั้งหมดห้าเสียง คือ สามัญ เอก โท ตรี และจัตวา เสียงสามัญคือ เสียงที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงเอกคือคำที่มีรูปวรรณยุกต์เอก เสียงโทคือคำที่มีรูปวรรณยุกต์โท เสียงตรีคือคำที่มีรูปวรรณยุกต์ตรี เสียงจัตวาคือคำที่มีรูปวรรณยุกต์จัตวา รู้จักรูปและเสียงของวรรณยุกต์แล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ เล่นเกมสนุกๆไปแล้ว เรามาดูการผันอักษรกลางจากตัวอย่างต่อไปนี้กันนะครับ เมื่อพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มฝึกผันกันเลยนะครับ เริ่มจากคำว่า กา ผันได้เป็น กา กา ก้า กา กา คำว่า ปู ผันได้เป็น ปู ปู ปู้ ปู ปู คำว่า เตา ผันได้เป็น เตา เต่า เต้า เต๊า เต๋า คำว่า เดียว ผันได้เป็น เดียว เดี่ยว เดี้ยว เดียว เดี๋ยว เมื่อน้องๆรู้จักการผันอักษรกลางกันแล้ว เรามาฟังสรุปเรื่องอักษรกลางกันนะครับ อักษรกลางมีพยัญชนะทั้งหมดเก้าตัว คือกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง การผันวรรณยุกต์อักษรกลาง อักษรกลางสามารถผันได้ห้าเสียงครับ คือ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา รู้จักอักษรกลางและการผันวรรณยุกต์อักษรกลางแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ กับอักษรกลาง สนุกกันหรือเปล่า คราวหน้าเราจะไปดูอักษรสูงกันนะครับ ว่ามีพยัญชนะอะไรบ้างและผันอย่างไร แล้วพบกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มีปริศนาคำทายมาให้น้องๆได้ทายกัน โดยจะให้น้องๆลองทายดูนะคะว่าคำทายเหล่านี้หมายถึงพยัญชนะตัวใดบ้าง พร้อมที่จะเล่นกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเลย อะไรเอ่ย เกิดมาจากไก่ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ กลายเป็นลูกเจี๊ยบ เฉลยก็คือ ขอไข่ อะไรเอ่ย ใช้ใส่ของเหลว แต่ไม่ใช่แก้ว มีหลายรูปทรง และสิ่งของที่ใช้ใส่ของเหลวที่ไม่ใช่แก้ว มีหลายรูปทรง ก็คือ ขอขวดค่ะ ฉันคืออะไร กระทบกันทีไร เสียงดังจนช้างวิ่งหนี
มาดูกันนะคะว่าฉันในที่นี้คืออะไร คำตอบก็คือฉอฉิงนั่นเองค่ะ
ฉันคืออะไร ไว้ใช้แบกขน ใส่ของมากมี คำตอบก็คือ ถอถุงค่ะ อะไรเอ่ย ไว้ใช้รองนั่ง กว้างขวางใหญ่โต มาดูกันนะคะว่าตอบถูกหรือเปล่า และคำตอบที่ถูกก็คือ ถอฐาน อะไรเอ่ย เที่ยวหาน้ำหวาน มาจากเกสร ร้อง หึงหึงหึง คำตอบที่ถูกก็คือ ผอผึ้งค่ะ อะไรเอ่ย ใช้คู่กับหม้อ ไว้กันสิ่งสกปรก และสิ่งที่ใช้คู่กับหม้อ ไว้กันสิ่งสกปรก ได้แก่ ฟอฟ้าค่ะ อะไรเอ่ย คล้ายๆกระท่อม ใช้หลบแดดฝน แข็งแรงมั่นคง
เฉลย ก็คือสอศาลาค่ะ
อะไรเอ่ย จำศีลภาวนา อาศัยในป่า มุ่งบำเพ็ญเพียร และคำตอบที่ถูกก็คือ สอฤาษีค่ะ ฉันนั้นคือใคร อาศัยในป่า นิสัยนักล่า เหมือนกับสิงโต
คำเฉลยก็คือสอเสือค่ะ
มาถึงคำสุดท้ายแล้วนะคะ อะไรเอ่ย ใช้ใส่ข้าวของ เสื้อผ้าเงินทอง คนสมัยก่อนใช้แทนตู้ และสิ่งที่ใช้ใส่ข้าวของ เสื้อผ้าเงินทอง คนสมัยก่อนใช้แทนตู้ ก็คือหอหีบค่ะ น้องๆลองทายสิคะ ว่าพยัญชนะที่เล่นคำทายไปนั้น เป็นพยัญชนะอักษรกลาง สูง หรือต่ำคำตอบก็คือ เป็นพยัญชนะประจำอักษรสูงค่ะ รู้จักอักษรสูงไปแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะคะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าอักษรสูงมีวิธีการผันอย่างไร อักษรสูงผันได้สามเสียงคือ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา คราวนี้เราลองมาผันไปพร้อมๆกันนะคะ คำว่าขา ผันได้เป็น ขา ข้า ขา คำว่าขาพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าฝา ผันได้เป็น ฝ่า ป้า ฝา คำว่าฝา พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าผา ผันได้เป็น ผ่า ผ้า ผา คำว่าผา พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าถู ผันได้เป็น ถู ทู่ ถู คำว่าถู พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าเสือ ผันได้เป็น เสือ เสื้อ เสือ คำว่าเสือ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คนเก่งลองบอกสิคะ ว่าอักษรสูงผันได้กี่เสียง และมีพื้นเสียงเป็นเสียงอะไรเอ่ย มาฟังเฉลยกันเลยนะคะ อักษรสูงผันได้สามเสียง คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา เช่น เสือ เสื้อ เสือ คำว่าเสือ มีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ดังนั้นจึงไม่มีรูปวรรณยุกต์ค่ะ เมื่อได้รู้จักกับอักษรสูงกันมากขึ้นแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะคะ อักษรสูงผันได้สามเสียงคือ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา คำในอักษรสูงมีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ดังนั้นเวลาผันอักษรสูงจึงไม่เขียนรูปวรรณยุกต์จัตวาไว้ด้านบนของคำ เช่น คำว่าเสือ ผันได้เป็น เตือ เสื้อ เสือ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ สนุกกันหรือเปล่า คนเก่งอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าพยัญชนะที่เป็นอักษรต่ำมีอะไรบ้าง เริ่มจาก คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา หอนกฮูก เรามาดูกันนะคะว่าถ้านำอักษรต่ำไปผันจะเป็นอย่างไร อักษรต่ำสามารถผันวรรณยุกต์ได้สามเสียงคือเสียงสามัญเสียงโทและเสียงตรี เมื่อพร้อมแล้วเรามาผันไปพร้อมๆกับตัวอย่างคำต่อไปนี้กันเลยนะคะ คำว่านา ผันได้เป็น นา หน้า น้า คำว่าทา ผันได้เป็น ทา ท่า ท้า คำว่างา ผันได้เป็น งา ง่า ง้า คำว่าฟา ผันได้เป็น ฟา ฟ้า ฟ้า คำว่าซึง ผันได้เป็น ซึง ซึ่ง ซึ้ง คำว่ายุง ผันได้เป็น ยุง ยุ่ง ยุ้ง คำว่าโซ ผันได้เป็น โซ โซ่ โซ คำว่าเทา ผันได้เป็น เทา เท่า เท้า มาถึงตอนนี้น้องๆคนเก่งลองบอกสิคะ ว่าอักษรต่ำผันได้กี่เสียง มาดูคำตอบกันนะคะ ว่าน้องๆจะตอบถูกหรือเปล่า อักษรต่ำสามารถผันได้สามเสียงค่ะ คือเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี อักษรต่ำนั้น เมื่อเราผันด้วยวรรณยุกต์เอก จะออกเสียงโท และถ้าผันด้วยวรรณยุกต์โท จะออกเสียงตรี เช่น คำว่าทา ผันได้เป็น ทา ท่า ท้า คำว่าทา พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าท่า ผันด้วยวรรณยุกต์เอก จะออกเสียงโท คำว่าท้า ผันด้วยวรรณยุกต์โท จะออกเสียงตรี ผันอักษรต่ำเป็นแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะคะ เรามาผันอักษรต่ำกันต่อนะคะ โดยคราวนี้จะเป็นอักษรต่ำที่มีตัวสะกดค่ะ คอน ผันได้เป็น คอน ค่อน ค้อน ทอง ผันได้เป็น ทอง ท่อง ท้อง นอง ผันได้เป็น นอง น่อง น้อง ฟอง ผันได้เป็น ฟอง ป้อง ฟ้อง มวล ผันได้เป็น มวล ม้วน ม้วน ทุ่ง ผันได้เป็น ทุง ทุ่ง ทุง แลง ผันได้เป็น แลง แล่ง แล้ง รอง ผันได้เป็น รอง ร่อง ร้อง ช้าง ผันได้เป็น ช้าง ช่าง ช้าง พาน ผันได้เป็น พาน พ่าน พาน ราง ผันได้เป็น ราง ร่าง ร้าง ราย ผันได้เป็น ราย ร่าย ร้าย ก่อนจากกันวันนี้เรามาทบทวนเกี่ยวกับการผันอักษรต่ำกันนะคะ อักษรต่ำผันวรรณยุกต์ได้สามเสียงคือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี ผันด้วยวรรณยุกต์เอกจะออกเสียงโท ผันด้วยวรรณยุกต์โทจะออกเสียงตรี เช่น คำว่าทา ผันได้เป็น ทา ท่า ท้า คำว่าทา พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าท่า ผันด้วยวรรณยุกต์เอก จะออกเสียงโท คำว่าท้า ผันด้วยวรรณยุกต์โท จะออกเสียงตรี ทบทวนการผันอักษรต่ำแล้ว ก็มาทำกิจกรรมสนุกๆ เพื่อทบทวนกันนะคะ รู้จักกับอักษรต่ำและการผันอักษรต่ำแล้ว คนเก่งอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ